จะมีวิธีตำส้มตำแบบอร่อยที่สุดนะคะ อร่อยมากเลยค่ะ วันนี้จะตำส้มตำอะไรดีคะ เอาคุณกัน วันนี้ตำส้มตำอะไรคะ เอาหน้าเขาเนี่ย งั้นเจอเชิญชมวิธีทำส้มตำได้เลยค่ะ
จากหน้านะคะ
น้ำ
สวัสดีค่ะพบกันอีกแล้วนะคะในตอนนี้ เราพบกับคุณกันส้มตำปลาร้านะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวนะคะเดี๋ยวค่ะ มึงกันคะ
แซ่บแซ่บ
ไม่เหี้ยเหี้ยเลย ในถ้ำมีอะไร
ในถ้าไม่มีไม่มีไม่มีค่ะ
มีหีด้วยเหรอคะ
มีค่ะ
ก็ผู้หญิงเข้าไป มีควยค่ะ
กล้วยนะของผู้ชายเนี่ยเหรอคะ
ก็ถ้าผู้ชายเข้าไปก็มีควย
ควยปลอมไงคะ ควยซิลิโคน
กระเทยเข้าไปไง
กระเทยก็มีนมไหมคะ
แล้วผู้หญิงไม่มีนม
ขอขอลองชิมหน่อยนะคะ ขอชิม ไม่อร่อย อยากได้ยินว่าอร่อยนะ
อร่อย อร่อยจ้ะ
กูไปแล้วมึงต้องทำกูดีกว่า
อ้าว อ้าวไอ้เหี้ย
มึงจะเป็นยังไง
อืม
น่ากลัวมากเลยยีนี่
อี
ยำยำยำอ้าว แม่งอร่อยกันอยู่สองคน อืม
มันอร่อยตรงรสชาตินี่แหละค่ะ หอยกูกินมั้งเต้มีตับเต้
เหี้ยล้วง
นักข่าวว่าภาษาอะไรเนี่ย
มึงมันมันล้วงเลยอ่ะ ไม่เคยเห็นเรื่องตามไผ่
สวัสดีค่ะ
ไม่รู้จักมึงค่ะ
เรายังไม่จบหรอก
น้องจานหนึ่งที่
ผู้ช่วยตอนนี้คุณนะคะ เดี๋ยวแบบว่าเรามาลองชิมอีก
โอ้
มาลองไปค่ะ
ส่วนคิวดิฉันอยู่นี่นะคะ
คันตูดจังค่ะ ก็ที่อยู่นี่ ดีค่ะผู้ช่วย
ขอโทษนะคะเมื่อกี้ขอโทษนะคะที่พูดอะไรไม่ดีออกไปโอเคค่ะ
ผู้ช่วยของคุณจันนะคะ
เนี่ย
อันนี้คือผู้อันนี้คือผู้ผู้ช่วยของคุณจัน
ไอ้สตีน
มีขา
เสียงหายเลย
เหม็นมั้งว่ะ
ไม่เหม็นมากนะ เหม็นปากเนี่ย
ปลาร้า ปลาร้าค่ะปลาร้า
นำไปเสิร์ฟหนองเนมนะจ๊ะจ๋า ไปเอาไปส่ง
ท่าทางการชิม หนึ่งสองสาม
เนาะ
เวียง
ทำเหี้ย ที่มือแม่งเต็มแล้ว
ยังไม่กินทำงานอยู่
ประตูไม่ให้กิน
กินเองก็ได้
เอาแก้ เลย
กินเองก็ได้
วันนี้จบเลยปะ จบแล้ว
เดี๋ยวแป๊บนึง
วันนี้กินอย่างอะไรเราต้องจบเลยค่ะ
โอ้ no no no
เราขอจบรายการนี้นี้สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะไม่เอาค่ะไม่เอาค่ะไม่เอาจบรายการนี้นี้นะคะ
เอ้า
นี่แบบคุย ขอโทษค่ะ จบรายการนี้นี้สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ยังไม่จบ
ตีน
ออกมึง
เอาจะบอกเออสำหรับรายการวันนี้สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ